น้องก็มาถึงคันที่สองพี่น้องเด้ออยู่แถวแถวระบอบไผ่นะครับสีสามแยกนะครับแถวแถวไฟแดงศรีมหาโพธิ์นะครับพี่น้อง จังหวัดปราจีนพี่น้องเด้อเป็น50แรงนะครับสีเขียวนะครับมัน คันที่สองก็ประมาณ เกือบเที่ยงพอดีนะครับขี่รถมาชั่วโมงกว่า กว่าจะมาฮอดนะครับจาก วัฒนานครนะครับ ประมาณจักโอ้เกือบ100โลนะครับผม จากวัฒนามา ศรีมหาโพธิ์นะครับถึงระเบาะไผ่นะครับระเบาะไผ่ก็หลายคันนะครับผม เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับถ้าเรามาจากกบินก็สิมีหลังเซเว่นก็หลายคันนะครับ หลังเซเว่นแล้วก็เลยสามแยก ระเบาะไผ่มาก็ ประมาณจัก100 เมตรก็สิอยู่ซ้ายมือก็มีคันหนึ่งฟอร์ดนะครับทั่วไปเลยนะครับผมมาติดอยู่แถวแถวศรีมหาโพธิ์หลายนะครับ หลายอีหลีนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งในหลายหลายครั้งที่ผมมานะครับตัวนี้ สำหรับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ ผานขุดมันนะครับ แนวตักนะครับแนวยก หรือว่าสิเป็นแนวปากคีบกะนะครับกำลังนะครับมีออเดอร์มาแล้วครับปากคีบ นะครับแต่ว่าบ่ทันได้ลงมือเฮ็ดให้พี่น้องเฮานะครับ เพราะว่าเพิ่นสั่งไว้เดือนพฤศจิกานะครับผมปากคีบ เป็นชุด นี่หลายชุดคือยังแนวยกมันนี่พี่น้องปากคีบเฮา นะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆแต่พี่น้องอยากได้ก็สั่งได้นะครับพวกสายพวกเพจแยก control กระบงกระบอกนะครับผมสั่งได้นะครับ เอาห่มๆให้มันเนี่ย <laughs> เก็บเห็ดบ่ เขาป้ากับเก็บเห็ดแต่แล้ว นะครับเป็น50แรงก็อาจสิ ดุดันแน่นะครับผมตัวนี้ ใส่งานหนักมาแล้วนะครับตัวนี้ เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้ามีรถแต่ว่าบ่พากัน มีแนวยกมันก็พากันแบกเอาจังซี่นะครับพี่น้องมันก็ หาคนงานยากไปหน้านะครับ บ่แม่นว่าเราสิแบกได้ตลอดนะครับ คนก็เป็นคนรุ่นใหม่ไปเรื่อยทีนี้เขาเจ้าก็บ่อยากแบกจังซี่นะครับ คนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็แบกบ่ไหวแล้วนะครับเราก็ต้องหาอุปกรณ์เสริมมาช่วย นะครับต้นทุนแล้วก็แรงงานที่ว่ามันบ่ค่อยมีกันแล้วนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากทุกมื้อนี้คนเด็กน้อยวัยรุ่น บางคนก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยผู้เฒ่า ผู้โถอยู่บ้านดีดอกครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดภูช่วยพ่อช่วยแม่แต่ บางหม่องบางบ่อนเขาเจ้าก็เข้าเมืองไปก่อนนะครับผมช่วงยังเป็นวัยรุ่นก็เข้าเมือง ไปเปิดหูเปิดตาในเมืองบ่พากันเฮ็ดไร่เฮ็ดภูก็มีหลายนะครับเพราะฉะนั้นมีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดงานนะครับ แต่ว่าอยู่แถวบ้านผมก็ส่วนมากก็เฮ็ดไร่เฮ็ดภูนะครับผมเพราะว่ามันสิมีรายได้ดีกว่าเราเข้าเมืองนะครับแถมได้อยู่บ้านอยู่ช่อง นะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดภูปีหนึ่งก็หลายบาทนะครับได้หลายแสนนะครับ ถ้าผู้ใดมีนะครับถึงแม้รับจ้างก็ได้ยังพออยู่ได้นะครับบ้านเฮา อยู่บ้านเฮาก็นะครับค่าแรงก็บ่ต่ำกว่ากรุงเทพนะครับทุกมื้อ ถ้างานเหมาก็300-400ถึง500บาทนะครับแต่ถ้างานรายวันก็อยู่บางหม่องก็350บางหม่องก็400นะครับบางหม่องก็250นะครับผมก็พออยู่ได้นะครับบ้านเฮา ครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นแนวยกมันอเนกประสงค์พี่น้องเด้อนะครับสำหรับใครอยากได้ก็สั่งจองกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งตอนมันแล้วนะครับเรียบร้อยพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม L5018 นะครับคันนี้นะครับใช้เวลาไปบ่ถึงชั่วโมงนะครับประมาณ50นาทีนะครับก็แล้วนะครับตัวนี้นะครับ พอดีนะครับพวกไฟพวกอย่างมันก็โอเคนะครับผม นะครับก็ใช้เวลาไป50นาทีนะครับตัวเชิญ สายไฟอย่างนั้น นะครับเราจะรีวิวพี่น้องเบิ่ง เราจะรีวิวพี่น้องเบิ่งนะครับ ตัวนี้ เป็น L5018 นะครับผมอยู่บ้าน ไอ้ ยังอ่ะ อยู่บ้านระบบไผ่บ่ พี่น้อง แถวๆศรีมหาโพธิ์นะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนนะครับผม จังหวัดปราจีนคันที่2ก็จบไปนะครับประมาณเวลาบ่ทันได้ถึงบ่ายโมงนะครับเขาก็อาจจะเดินทางไปจังไอ้กบินนะครับผมเขตกบินต่อเลยนะครับซึ่งห่างกันบ่น่าจะเกิน30กิโลนะครับห้วยเอาเสื้อแถมหน่อยเร็ว เชิญงามไหมดึงเลยดึงเลย นะครับ อันนี้เขาเจ้าส่วนมากก็แบกเอานะครับ แบกเอา ยกสูงพี่น้อง ยกสูงกี่ดีเลยเหรอ จังหวะว่างนะครับพอดีนะครับผมสามารถเอาเขาได้อีกนะครับ มีแต่โรงงานพี่น้องเขตนี่เฮ็ด ติดเครื่องยนต์มันกลางโรงงานเลยนะครับแถวนี้ แถวแถวไอ้ศรีมหาโพธิ์นะเขตอุตสาหกรรม304นะครับหลังอุตสาหกรรม304ก็หลายคันนะครับแล้วก็ข้างๆว่าแม่ม304นะครับแถวศรีมหาโพธิ์นะครับหลายคันนะครับ แถวระบบไผ่หนองหอยนะครับผมกอกสมบูรณ์กอกด้วนมีเบิดนะครับ เอาเสื้อให้พ่อยังอ่ะ เชียนเอาเสื้อให้ยัง โอเคโอเค นะครับ ก็สวยๆงามๆพี่น้อง นะครับตัวนี้สติกเกอร์นะครับพร้อม นะครับผู้ใดอยากติดตามช่องทางนะครับ นี่ครับเด้อติดตามโทรเข้าไปได้นะครับผม ได้ทุกอย่างคือเก่าละพี่น้องเด้อนะครับผม control สายไฮดรอลิก2สั้นนะครับ40ลิตรนะครับแยกระบบกระบอก control ใหม่ถ้าผู้ใดอยากได้สายไฮดรอลิก นะครับชุดหนึ่ง นะครับของตัว50แรงหรือรุ่นใดก็ตามนะครับที่ว่า ประมาณรุ่นนี้นะครับประมาณ 2,500 นะครับแล้วก็บ่รวมกับตัวแยกน้ำมันไม่รวมกระบอกไม่รวม control ไม่รวมข้อต่อนะครับเฉพาะชุดสายนะครับ สายดึงดำมันก็มีนะครับผมนะครับมีทุกอย่างพี่น้องเด้อให้พี่น้องเขาเบิ่ง นะครับ นั่นแหละ ทีนี้เราก็จะได้เดินทางต่อเลยนะครับผม เพราะว่าน่าจะแล้วก่อนบ่าย 3อยู่นะครับผม แล้วก็สิเดินทางฮอดบ้านอยู่ประมาณจัก ยังบ่โดนก็ประมาณทุ่มหนึ่งน่าจะฮอดบ้านอยู่นะครับ สำหรับโคราชอำเภอคงเฮานะครับผม ตัวนี้ หลายคันนะพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงนี่ติดนำอู่ไพฑูรย์บักหลายเลยนะครับ ได้เสื้อแล้วบ่นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คนอำเภอคงคือกันนะพี่น้องเด้อ <laughs> แหวนอันนั้นนะสิดอก แหวนห้อง โอเคนะเฮาบัดทีนี้จั่งไปพ้อกันนะครับ คันที่ 3เลยนะครับ